สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถยนต์ Land Rover Series สอง นะครับ รถจดทะเบียนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือปี สองห้าศูนย์เก้า นะครับ นี่นะครับ รถเก็บงานทำสี ทำภายในใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะครับ รถเป็นทะเบียนเพชรบุรีนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะครับ มีเล่มทะเบียนเล่มส้มนะครับ นี่นะฮะ ผมเก็บงานทำสีให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล Isuzu ซี สองสี่ศูนย์ นะครับ ผมเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่นะครับ ภายในหุ้มเบาะใหม่นะครับ หลังคาใหม่นะฮะ หลังคาหุ้มใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ฮะเบาะแถวสอง แผงกันหัวกันอะไรเรียบร้อยหมดนะฮะ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ